เกษตรผสมผสานครับผม เกษตรผสมผสานนี่ โคกหนองนาครับ หัวใจสำคัญก็คือต้องมีแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำแหล่งน้ำนี่เราก็นี่แหละครับ ขุดสระ ขุดสระแล้วก็มีคลองครับ มีคลองกักเก็บน้ำ มีสระ พอเราขุดสระเสร็จนะมีน้ำแล้วก็ไม่ยากครับ อาจจะมีน้ำ พอมีน้ำเนี่ยกันครับ สิ่งสำคัญสิ่งแรกก็คือ ปลาครับผม <laughs> ปล่อยปลา พอเราปล่อยปลาไปนี่ก็คือปลานี่ก็ปล่อยให้มันหลากหลายชนิดนะครับ ไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องเป็นสายพันธุ์โน้นสายพันธุ์นี้เราสร้างแหล่งอาหารครับผม มีปลานี่ครับที่ปล่อยไว้ก็คือยี่สกนวลจันทร์สวายทับทิมนิล ปลาบึก ครับ ปลาบึก แล้วก็กระโห้ โอ้หลายชนิดอยู่ครับนั่นก็คือเป็นปลา กินพืชปลาน้ำจืดเรานี่นะครับ ปลาทำนี้ ก็สร้าง แหล่งอาหารครับ สร้างเป็น เกษตรผสมผสานนั่นก็คือเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ตามท้องไร่ท้องนา คลองนี้เรา ขุด ก็ความกว้างอยู่ประมาณ10 เมตรนะครับ10 เมตร กว้างกักเก็บน้ำได้เยอะครับ ความลึกก็3 เมตร ปลาเนี่ยก็มีหลากหลายชนิดครับทั้งปลาธรรมชาติที่ เข้ามานั่นนะจากทุ่งนาก็มีพวก ปลาช่อนปลาหมอปลาดุก ก็มี ปลาสลิดก็มีครับผมโอ้ นี่แหละครับคือถ้า เรามีสระน้ำแล้วครับมีน้ำแล้วครับ สารพัดปลาครับนั่นก็คือแหล่งอาหารของเรา นั่นก็ เมื่อเริ่มมีแหล่งอาหารแล้วก็นี่นะครับก็คือลดค่าใช้จ่ายในการค่าอาหาร ปลาเนี่ยก็กินได้หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นแกงต้มยำ จะลาบก็ได้นะครับลาบปลานิลอย่างเงี้ยลาบปลากายก็มีครับปลากายปลาบึกอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้มยำทำแกง ได้สารพัดครับ ปลา นอกจากนี้เราก็เป็นพวกที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยเราก็นี่นะครับ ก็จะมีระเบียง ระเบียงริมน้ำ ไว้นั่งดูปลานั่งพักผ่อนครับ ส่วนมากการที่เราจะทำลักษณะนี้ก็ส่วนมากจะเป็น ใกล้เกษียณครับอันนี้เราไม่ต้องรอให้เกษียณครับ เตรียมพร้อมก่อนเกษียณถ้าเกษียณแล้วมันไม่ทันนะครับ60อย่างเงี้ยต้องมาเตรียมพอเกษียณอายุ60นะต้องมาเตรียมอีก กว่าจะเสร็จก็นั่นก็ปาไปแล้ว64 65ครับกว่าจะลงตัวครับหรือว่าตรงมงต้นไม้ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เราก็คือมีเท่าไหร่ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆ อย่ารอให้เกษียณครับถ้าเราเกษียณแล้วมันจะหมดแรง ต้องทำตอนที่เรามีกำลัง พอเราอายุมากแล้วพวกนี้เราก็ค่อยพักผ่อนครับ พออายุ60แล้วต้อง ไม่ต้องใช้แรงแล้วนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตเก็บเกี่ยวผลที่เรา ทำครับ นั่นก็คือ พอมีกำลังก็ทำ ขุดสระนี่ ไอ้เบิร์มมันกว้างนะครับเบิร์มนี่จะเป็น2ชั้นนะครับ นี่เบิร์ม จะมีเบิร์มใหญ่อยู่ตรงนั้นอีกครับเบิร์มใหญ่ก็จากนี้ไปโน่นก็ประมาณ5 เมตรครับ เอาไว้ให้ปลามันมาเล่นมาพักมาอะไรครับเนี่ยปลาก็จะมาเล่นมาพัก เดี๋ยวเราจะให้อาหารครับ ให้อาหารครับ มาละ นี่ครับ มีสระก็มีปลา ขึ้นน้ำแรงๆก็เป็นจระเม็ดครับผม จระเม็ดนี่เลี้ยงไว้ปีเดือนนี้เป็นเดือนที่7นะครับ ตัวโตมาก จระเม็ดนี่กินทุกอย่างเลย <laughs> กินง่าย น้ำหนักก็จะอยู่ที่ ตัวเล็กสุดก็3 กิโลครับจะอยู่ไซส์อยู่4 กิโล4ไปหา5ตอนนี้ ทับทิม ปลาหมอชุมพรนี่ก็ตัวโตอยู่นี่ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา เกษตรผสมผสานครับผม คลิปนี้เป็นคลิปยาวคลิปแรก ที่จะลง <laughs> ก็ขอขอบคุณครับผม